เป็นยังไงหนูอาการโทรศัพท์เป็นไง
จำ iD Apple ไม่ได้ครับ
จำ iD Apple ไม่ได้ แล้วหนูก็ reset ใช่ไหม
ครับ
reset แล้วก็จำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม
ครับ
จำอะไรไม่ได้เลย เดี๋ยวพี่ลองลองต่อ Wi-Fi ดูก่อนว่ามันขึ้นหน้าแบบไหนการที่จะ reset ก่อนอ่ะ หนูต้องออก iCloud ก่อน ออก iCloud ก่อนถึงจะจำอะไรได้ ถ้าเกิดไม่นั้นนะปุ๊บ Apple อ่ะมันเสียอยู่อย่างหนึ่งถ้าเราจำไม่ได้ เครื่องจะติด iCloud และไม่สามารถ เอ่อเข้าใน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 อะไรในเครื่องได้เลย
ครับ
นอกจากเราจำเมลจำเบอร์โทรจำอะไรทุกอย่างเราก็สามารถแก้ได้เนี่ยครับเนี่ยเขาติด อันนี้ชื่อ S เนี่ย S สิง S สิงคโปร์เนี่ย
ครับ
เป็นเป็นชื่อใคร
น่าจะเป็นชื่อแม่ครับ
เป็นชื่อแม่มีไหมมีตัวนี้มีไหมถ้าเกิดมีกรอกก็ใส่ได้เลยแล้วเราค่อยเปลี่ยนในขาวมีไหมจำได้ไหม
จำได้พี่
ได้ไหมเขียนได้ไหม
เขียนได้อยู่
อ่าโอเค แล้วจำรหัสได้ไหม
ไม่ได้
อื้อหือ
ผมเคยแก้มาตรงนี้แล้วก็เข้าไปในเว็บอะในเว็บของ Apple
ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ มันเหมือนมันต้องอะไรก็ไม่รู้ครับ
เยอะ งั้นเดี๋ยวทิ้งทิ้งให้พี่ดูก่อนเดี๋ยวพี่ลองดูให้ก่อนนะ
โอเค
แล้วถ้าเกิดไม่ได้ไม่เป็นไรนะ
โอเค
ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย เดี๋ยวจดเมอ่าเมลตัวหลังไว้ เดี๋ยวพี่นั่นจดเบอร์โทรน้องไว้ด้วยที่ผูกกับเมลเนี้ย
ครับ โอเค
โอเคครับ ขอบคุณครับ